มร in ังส <Yeah, S 1> <okay. S 2> ิบารสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีในชื่อพรรคประชาชนครับขออนุญาตประธานในการนเสนอร่างพระราชบัญญัติในกตุกษกรรมแก่คนซึ่งได้ทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองทศซึ่งท่านเชนวัตตุลานนกครับเสนอร่างนั้นหนาครับแต่เนื่องจากเหตุผลความเป็นไปอย่างที่เราทุกคนทราบนะครับว่าท่านเชนวัต ใชนวัตถุละชนนะครับไม่สามารถที่จะอยู่ในสภาแห่งนี้เพื่อนำเสนอร่างนี้ตัวเองได้นะครับจากการยุบพัรก้าร่นะครับผมในฐานะที่ดีรายชื่อเป็นลำดับที่สองในฐานะผู้เสนอจึงต้องเสนอร่างนี้ด้วยตัวเองครับท่านประธานที่เคารพสำหรับร่างหมายฉบับนี้นะครับมีหลักการที่สําคัญนั่นก็คือให้มีกฎหมายว่าด้วยนิตโทสกรรมแก่บุคคลซึ่งได้ระทําความผิดอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมือง โดยเหตุผลนะครับที่มีการเสนอกฎหมายฉบับนี้นะครับนั่นก็คือโดยที่ได้ปรากฏความขัดแย้งทางการเมืองเป็นเหตุให้มีการเดินพวนและชุมนุมประท้วงทางการเมืองของประชาชนตลอดจนมีการกระทำอื่นใดไม่ว่าจะเป็นการกระทําทางกายภาพหรือการแสดงความคิดเห็นอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรงนับตั้งแต่มีการชุมนุมประท้วงของกลุ่มพนธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เมื่อวันที่11กุมภาพันธ์2549การยึดอำนาจรับโดยคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อวันที่19กันยายนพุทธศักราช2549และการยึดอำนาจรับโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติเมื่อวันที่22พฤษภาคมพศ2 5 5 สืบเนื่องจนถึงปัจจุบันอันนำไปสู่การกล่าวหาและดำเนินคดีกับประชาชนจำนวนมากทั้งนี้เมื่อได้คำน,นึงว่าบรรดาการกระทำต่างๆของประชาชนนั้นได้กระทำไปเพื่อแสดงออกซึ่งความคิดเห็นทางการเมืองอันเป็นสิทธิเสรีภาพขัน้นพื้นฐานของประชาชนจึงสมควรให้มีการเลียงโทษสกรรมประชาชนในกรณีดังกล่าวเพื่อขจัดความสแย้งที่ยังคงปรากฏอยู่ในปัจจุบันนอกจากนี้องค์กร ในกระบวนการยุติธรรมใช้และตีความการกระทำความผิดแต่เพียงตามองค์ประกอบทางกฎหมายโดยไม่ได้คำนึงถึงมูลเหตุจูตใจของการกระทำอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองดังนั้นภายใต้โครงสร้างแห่งระบบกฎหมายปกติตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้จึงไม่สามารถขจัดความขัดแย้งทางการเมืองที่ดำรงอยู่ได้เพราะการแสดงออก ของประชาชนอันมีมูลเหตุจูใจต่างๆตรงนั้นมีความสัมพันธ์โดยตรงกับความขัดแย้งทางการเมืองจึงจําเป็นต้องจัดตั้งคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำความผิดเพื่อการนี้ละโทษสกมเพื่อให้วินิจฉัยกรณีการกระทําความผิดอันผู้กระทําได้กระทําไปโดยมีเหตุจูใจตางการเมืองจึงจําเป็นต้องตาพระราชบัญญัติฉบับนี้ท่านประธานที่เคารพครับ ่อนที่ผมจะได้ลงรายละเอียดเนื้อหาผมคิดว่าผมมีความจําเป็นที่จะต้องใช้ที่ประชุมแห่งนี้ในการอภิปรายถึงคอนเซ็ปต์ถึงความคู่ใจถึงแรงจูงใจของเราว่าสาเหตุที่เราต้องนําเสนอพระราชบัญญัติฉบับนี้ีมีว่าอย่างไรแล้วหลังจากนั้นผมก็จะใช้โอกาสเดียวกันในการที่จะอภิปรายถึงเนื้อหาสาระว่ามีรายละเอียดอยงางไรเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมา พวกเราถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ที่น่ากลัวพวกเราถูกตราหน้าว่าเป็นบุคคลที่ไม่ยอมรับดีมีจุดประสงค์เพื่อร้มล้างสถาบันซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะเป็นข้อพิสูจน์ที่ยืนยันว่าพวกเราต้องการให้ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นมาเป็นเวลานมนานได้จบลงเพื่อที่จะฟื้นฟูหลักนิติรัฐและสร้างความเป็นธรรมในสังคมเราไม่เชื่อ ว่าความขัดแย้งทางการเมืองจะเกิดขึ้นและจบลงด้วยการไปจับทุมคนที่เห็นต่างทางการเมืองเราไม่เชื่อว่าความขัดแย้งทางการเมืองที่มีสาเหตุสำคัญจากการรัฐประหารในหลายครั้งและมีประชาชนออกมาลุกขึ้นต่อต้านการใช้กฎหมายใดๆก็แล้วแต่ที่ไปจับทุมคนที่เห็นต่างทางการเมืองแบบนี้เราไม่เชื่อว่ามันจะนําไปสู่การสร้างความมั่นคงสถาพรให้กับประเทศชาติบ้านเมืองและระบอบการเมืองการปกครองของเราต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับตัวเองผมต้องเอองรียนด้วยความเคารพนะครับว่ากฎหมายฉบ,บับนี้เราพยายามที่จะเปิดกว้างนะครับให้มากที่สุดดังท่านประธานได้เห็นว่าในสาระสําคัญของเ,เหตุผลที่เราได้มีการยื่นกฎหมายฉบับนี้นั้นรวมไปไกลถึงนะครับตั้งแต่การเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่11กุมภาพันธ์2549 และหลังจากนั้นอย่างที่เราทราบดีว่าก็มีการชุมนุมอีกหลายๆครั้งเราเห็นคล้ายๆกับเพื่อนสมาชิกหลายทาั้งนะครับที่อาจจะพูดทั้งส่วนที่เหมือนกับเราและต่างกับเราว่าถึงที่สุดนะครับเราไม่ต้องการให้ประชาชนที่ออกไปชุมนุมทางการเมืองหรือมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองต้องเจอนิติสงครามหรือถูกกระบวนการทางกฎหมายในรกัที่จะเล่นการในรูปแบบต่างๆเราเชื่อว่าคนเหล่านั้นนะครับมีความผมดีต่อประเทศชาติ แม้ว่าสุดท้ายอาจจะมีอุดมการความคิดความเชื่อที่แตกต่างกันไม่ใช่แค่แตกต่างกันจากประชาชนจากหลายฝ่ายในสงคขเป็นานั้นแต่ในช่วงในวันนี้กับผมเองก็อาจจะมีความคิดความเชื่อที่แตกต่างกันแต่ทำไมเราต้องเสมอกับหลายที่ครบคุมถึงคนทุกกลุ่มเพราะถ้งที่สุดเราเชื่อว่าประตูบานนี้ที่จะเปิดกว้างที่มีการเนื้อท้ศกกรมจำเป็นต้องเปิดกว้าง มากที <Syria> ่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นจึเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับเราถึงไม่อยากจะเลือกอ้งการนุติกรรมกด้วยการเลือกออกคนผู้ใดนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับเราถึงไม่สามารถที่จะระบุข้อกล่าวหาต่างๆอย่างชัดเจนลงไปในร่างพระราชบัญญัติฉุกเฉินเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีการใช้นิติสงคราม ในการเล่นงานประชาชนผู้เห็งต่างในเมืองเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันมีกระบวนการในการใช้เครื่องมือทางกฎหมายหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หนักที่สุดคือมาตรา112ไปจนถึงแม้กระทั่งพรบความสะอาดพรบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการควบคุมเครื่องสิ่งทุกรูปแบบสามารถใช้ในการที่จะจัดแจงประชาชนที่เห็นต่างานเมืองแม้ระทัการไม่ ประชาชนก็สามารถเป็นหนึ่งในมาตรการที่เจ้าหน้าที่เราสามารถใช้ในการกัดสินใคนที่ต่างากันโดยได้ดังนั้นเนี่ยการที่จะมาระบุมาตราใดข้อหาใดเพราะว่าอย่างเฉพาะเจาะจงเนี่ยเราเห็นแล้วว่าระยะเวลาของความขัดแย้งที่มันกินเวลานานเนี่ยมันยากมากที่จะมีการระบุอย่างเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นข้อกล่าวหาใดมาตราใดหรือคอรบใดดังนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาถึงหลักคดี สิ่งที่พัปนคประชาชนเราได้พยายามสะท้อนผั้นล่างน,นี้ก็คือการนีแล้วอดสกัดพายการเมืองจะไปได้ไกลแค่ไหนจะทําสําเร็จได้มากแค่ไหนจะมีใครนได้นักการน,นม้นองนัการือวยู่บ้างสําคัญก็คือบรรยากนาศทางการเมืองการพุดคุยเจรจากันของฝ่ายต่างๆวันนี้เราต้องยอมรับกันอย่าตรงไปตรงมาเข้าจราตานว่าความคิดในการที่จะไปม,มีคนกลาง มอหาทางออกเป็นอัตุิีขี่ม้าขาวเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาทางการเมืองมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้วันนี้เราต้องยอมรับว่าภายใต้การพูดคุยก็จะต้องมีคนที่จะมาหาทางออกให้กับเรามันไม่เคยเกิดขึ้นอีกแล้วมันผ่านจุดนั้นและมีการถกเถียงเรื่องนี้มาอย่างยาวนานและมันได้พิสูจน์จนถึงปัจจุบันว่าหากเราปล่อยสถานการณ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันไม่จบ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเปิดประตูให้กว้างที่สุดและกำหนดเงื่อนไขให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้มั่นใจได้ว่าประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายสามารถที่จะได้รับการนิรโทษกรรมอย่างมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งสําหรับเงื่อนไขนะครับที่เราะครัฐสราประชาชนเห็นว่าหากจะไม่ให้มีการนิรโทษกรรมนะครับมันจึงต้องกําหนดเงื่อนไขที่ได้ น้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้องเป็นการกระทํานะครับของบันดาของเจ้าหน้าที่ะัะที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ชุมนุมกระท้วงต่อจนการสายการชุมนุมไม่ว่าจะได้กระทําการในฐานะเป็นผู้สั่งการหรือผู้ปฏิบัติและไม่ว่าจะกระทําในขัน้นตอนใดๆอันเป็นการกระทําที่เกินสมควรกว่าเหตุหรือสองเป็นการกระทาความผิดต่อชีวิตตามประมวลกับหมายอาญาเว้นแต่เป็นการกระทำโดยประมาท พูดง่ายๆก็คือว่าที่เราต้องมีการกําหนดข้อยกเว้นเหล่านี้ก็เพราะเราเห็นว่าหากปล่อยเอาไว้นะครับมันก็คือการที่เราไปนเนรเทศกรรมให้กับคนที่กระทาการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือประการที่สามนั่นก็คือเป็นการกระทาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา113่รสบสานี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะกําหนดข้อยกเว้นของคนที่จะไม่ได้รับการ นี S <S ่โทษกรรมในแง่ของระยะเวลานะครับผมได้บอกไปแล้วว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่11ตเ็ุลา4ีเก้าเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันซึ่งเราต้องยอมรับในปัญหาว่าความขัดแย้งทองการเมืองเนี่ยเราจะไปขีดเส้นไม่ได้ครับว่ามันจะต้องจบลงแล้วในปี65้าเราไปขีดเส้นไม่ได้หรอกครับว่าการเสริมสร้างสันติสุขเนี่ยถ้าขีดเส้นเอาไว้แค่ปีห5ห้าถือว่าจบแล้วสังคมจะมีสันติสุขแล้วเรามที่กฎหมายฉบับนี้ กฎหมายคำอนองนี้ผ่านไปไม่ได้เพราะจนถึงวันนี้นะยังมีคนจำนวนหน้าคนที่เห็นต่างทางการเมืองยังถูก,กดำเนินคดีต่อไปเรื่อยๆยังมีการที่ภาษาจํจำคุกกับคนที่เห็นต่างทางการเมืองต่อไปเรื่อยๆดังนั้นเราไม่สามารถทีถ่จะเสาาริมสร้างสันติสุขได้ถ้าเรายังล่อยให่สุขขนานการณบ้านเมืองของเราเป็นแบบนี้ต่อไป หนึ่งสองคนเหล่านั้นเขารวมมีความมุ่งหมายทางการเมืองและต่า ต่อจนาาตั้งแต่ที่มันมีความขสดแยงแบบนี้ประเทศชาวบ้าเมืองขราใกล้เคียงแลวหรือยังในการที่จะทําให้เกิดความสงบสุขหรือสันติสุขในบ้านเมืองดังนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราคิดปลอบกฎหมายนี้โดยคิดหวังแค่เพียงว่าจะช่วยเหลือแค่พวกพ้องตัวเองเราไม่ทงสร้างได้สันติสุข ของสังคมในพรเซานี้ดังนั้นถ้ามารื่นความรบผมทราบดีว่าตัวราานกฎหมายของพักประชาชนไม่เป็นที่สบายใจของหลายฝ่ายไม่เป็นที่สบายใจของเพื่อนสมาชิกจำนวนมากแม้ว่าเราจะเขียนกว,ว้างๆแล้วไม่ได้ระบุเอาไว้ว่ามีกฎหมายไหนบ้าง ติดกรอบแค่นี้จะทำให้สังคมไทยเราคลี่คลยความขัดแย้งทั้จริงๆเหวันนี้เราพยายามที่จะไม่นัาาน่งคิดว่ามันมีข้อหาอะไรแต่เราพยายามที่จะเอาความขัดแย้งเป็นตัวตั้งแล้วหาทางในการคลี่คลายถ้าสุดท้ายานทั้งหลายติดกรอบว่าจะต้องมีมาตานั้นได้มาตานี้มนไม่ได้ สุดท้ายเราจะเดินหน้าได้อย่างไรสุดท้ายเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าจะมีประชาชนทุกๆคนที่อยู่ในความขัดแย้งเขาจะได้รับการยนร้ดัอศกรรมไปด้วยต้าเวลาที่เคารรับพวกเรานะครับจึงพยายามนำเสนอครับว่าวิธีการในการที่จะยกระดับศกรรมเนี่ยมันจึงต้องกำหนดกรอบกว้างสถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นตัวกำกักแล้วเราก็ดีไซน์ ที่เรียกว่าคณะกรรมก,การซึ่งคณะกรรมก,การในรูปแบบที่พราคประชาชนเสนอผมยอมรับว่าเป็นคณะกรรมก,การที่ไม่ได้เหมือนกับคณะกรรมการชุดอื่นๆเพราะเราพยายามให้มีตัวแทนของประชาชนผ่านสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นตัวแทนในซีของฝ่ายรัฐบ,บาลและตัวแทนในซีของฝ่ายค้าน สมไปกับการมีตัวแทนจากศาที่ผสมตัเวเมยไปกับตัวแทนจากป่าในการเพราะเราเห็นว่าวันนี้การที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมการที่จะพิจารณาว่านี่เราโทษใครได้หรือไม่ได้สุดท้ายเนี่มันต้องอาศัยตัวแทนจากหลายฝ่ายเราเข้าใจและเราทราบดีในส่วนนี้ดังนั้นเนี่ยอยากให้เท่านสบายใจ ของภาคประชาชนผ่านไปได้มันไม่ได้หมายความว่าภรคประชาชนเป็นคนไปจิ้มว่าใครจะได้รับการเยียวยาโทษาคประชาชนไม่ได้เป็นผู้กำหนดว่านายคนนี้จะได้รับการเยียวยาษหรือไม่แต่มันจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการชุดนี้ที่มีตัวแทนทังสามมีสภามีรัฐบาลอยู่ข้าง้นและผมคิดว่านี่คือความเป็นธรรมอไอย่างที่ผมได้เรียนกับท่า,านประธานไปแล้วว่าวันนี้มันไม่มีคนกลาง การพูดคุยที่มีคนทุกฝ่ายมาคุยกันว่าเราจะหาทางออกเรื่องน,นี้จะเป็นอย่างไรด้วยเหตุนี้ครับเราทีมดีไซน์กลไกแบบนี้นอกจากนั้นท่านเจประดานครับเรายังได้มีการำกำหนดเนื้อหาสาระว่าสำหรับบางท่านที่มีการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าจะไม่เข้าสู่กระบวนการียุติกรรม ผมจำไม่ผิดนะประธานมีการนำการลงบางท่านในอดีตเขายืนยันว่าเขาไม่ต้องการที่รักรรมล่ามของพรรคประชาธิปไตยกำหนดช่องทางกำหนดช่องทางให้ขั้นสามารถสลั่สิทธิ์สลัดสิทธิ์ในการที่จะเข้าสู่กระบวนการีิลัทกรรมเพื่อที่ท่านจะได้พิสูจน์ในกลไกศาลล่ามของเราพยายามคิดถึงคนทุกๆกลุ่มตรงนี้ นั่นคือเหตุผลว่าทําไมเราต้องดีไซน์กฎหมายแบบนี้ดังนั้นครับท่านประธานครับเพื่อไม่เป็นการสุเวลาผมอยากจะใช้เวลาท่านสุดท้ายนี้ในการขอร้องนะในการขอร้องต่อเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านผมทราบดีว่าพวกท่าน,นทั้งหลายอาจจะมีความคิดลหลายๆอย่างต่อพวกผมแต่ท่านต้องเข้าใจว่า ที่เห็นต่างาการเมืองยิ่งพวกท่านใช้ข้อหาที่รุนแรงมากเท่าไหร่ใช่ครับท่านกำลัเร็จหรือท่านได้ความกลัวแต่ผมอยากจะเรียงด้วยความตัวรว่าด้านกลับของความกลัวคือความอันตรายสังคมนี้ไม่สามารถอยู่กันได้ด้วยความกลัวอีกแล้วสังคมนี้ ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยการเห็นคนที่เห็นต่างทางการเมืองไม่ไว่าจะเป็นลูกหลานคนในครอบครัวต้องถูกดําเนินคดีด้วยข้อหาที่มันรุนแรงเพียงเพราะเขาแค่อยากเห็นสังคมที่ดีกว่าทุกทครั้งที่มีคำาาพิพากษาคนคนหนึ่งครอบครัวของเขาเพื่อนของเขาเพื่อนในโรงเรียน ระบวนการยุติธรรมของเราเขาจะคิดยังไงเขาจะรู้สึกหรือว่าุกครั้งที่มีการดำเนินคดีแบบนั้นเนี่ยนี่คือความเป็นธรรมแล้วเขาจะรู้สึกยรืครับคนในครอบครัวจะรู้สึกหรอครับว่าสังคมเรียบร้อยแล้วสังคมดีงามแล้วเราเป็นประเทศที่สีวิไลแล้วเพียงเพราะคนที่อยู่ต่างวงการเมืองเขาคุณีว่า วันนี้ผมอยู่ในสภาที่เก่งกาศแห่งชาติที่มันจากการแนต่งตั้งโดยคนะเลาศ ที่เราจะได้คิดว่าเราสูสารลูกของฮานูเราสูสารของครอบครัวอีกหลายหลายครอบครัว ให้กฎหมายฉบับนี้คลี่คลายปัญหาความเป็นแห้งของบ้านเมืองน,นี้มันอีกนิดเดียวกระดิ่งมันตั้งอยู่ตรงหน้าของเราอีกแค่นิดเดียวแต่ขออย่าเ้าแย่กันเลยด้วยความเคารพครับผมอยากให้หช่วงเวลาที่เหลือพวกเราได้ทบทวนผมทราบดีว่าทุกท่านในพรรคของผมอย่างพิทงทำการเดินมาแล้ว 两步走。Yeah,